ของขวัญที่หนูอยากได้มีเยอะมากค่ะ แต่สิ่งที่อยากได้มากที่สุด คืออยากให้คุณตากับคุณยายมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ นี่บ้านของหนูเองค่ะ เวลาหนูอ่านหนังสือก็จะปวดตาและมองไม่ค่อยชัดค่ะ
โอบอารีรักดีนักเอ่ย
หนูจะช่วยตาและยายซักผ้าและล้างจานค่ะ เพราะหนูไม่อยากให้ตากับยายเหนื่อย ที่บ้านหนูยังขาดน้ำดื่มค่ะ คุณตาจะต้องไปรับน้ำฟรีจากโรงงานน้ำค่ะ หนูชอบไปโรงเรียนมากค่ะ คุณตาจะไปส่งหนูทุกเช้า หนูได้เจอเพื่อนๆ ได้เรียนหนังสือในวิชาที่หนูชอบค่ะ แต่บางครั้งหนูก็มีปัญหามองไม่ค่อยชัดค่ะ หนูอยากเรียนสูงๆ จบมาจะได้ทำงานค่ะ หนูฝันอยากเป็นคุณหมอค่ะ จะได้ช่วยดูแลคุณตาและคุณยายค่ะ เวลาไม่สบายจะได้ช่วยรักษาค่ะ คุณตาและคุณยายจะได้อยู่กับหนูไปนานๆ หนูคิดว่าการได้รับการช่วยเหลือจะเป็นของขวัญที่ดี และทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ค่ะ อย่างที่หนูมองเห็นได้ชัดเจนในวันนี้ เพราะหนูเองก็ได้รับการช่วยเหลือเช่นกันค่ะ
คุณครูว่าวันนี้ แดดไม่ร้อนลมพัดเย็นสบาย
มีหลายอย่างที่หนูได้จากโครงการ หนูได้ถังเก็บน้ำมาไว้ใช้ที่บ้าน ไม่ต้องเดินไปตักน้ำไกลๆเหมือนเมื่อก่อนค่ะ คุณยายได้พันธุ์ผักมาปลูก เป็นสวนผักเล็กๆที่บ้านค่ะ เป็นอาหารไว้ทานกันในบ้าน ถ้าเหลือก็จะเอาไปขายค่ะ ยังมีเด็กอีกมากมายที่รอของขวัญที่ดีที่สุด อย่างที่หนูได้รับค่ะ